สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cities Skylines นะครับ อยู่กับเมือง Jupiter Hill ใน episode ที่ 2 กันแล้วนะครับ มาก็ขออนุญาตเลยนะครับ stop สักครู่นะฮะ <laughs> ไม่ stop ก็ได้นะฮะ ระบบไฟฟ้าเราไม่เพียงพอ ขอปรับระบบไฟฟ้าหน่อยเปิดคลิปมาทั้งที โอเค ไฟฟ้าถูกแก้ไขแล้ว รู้สึกว่ายังไม่เพียงพออยู่ดีเนาะ งั้นเพิ่มมาอีกนิดนึงก็แล้วกัน ครับ โอเค หลังจาก part ที่แล้วนะครับที่อุตสาหกรรมของเรานะครับได้ลบออกไปนะครับเพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมหนัก แล้วก็สร้างมลพิษให้แก่เมืองนะครับผมก็เลยทำการสร้างอุตสาหกรรมนะครับ อุตสาหกรรมแบบ การเกษตรเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็มลพิษเริ่มออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ ยังเป็นที่ทิ้งน้ำเสียอยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ ให้น้ำตรงนี้นะครับมาระบายออกมาแล้วใสใครบอกใครรู้แล้วบอกด้วยหรือมันเป็นไปไม่ได้หรือต้องทำยังไงก็บอกด้วยกันแล้วกันเนาะ โอเค รู้สึกว่าเงิน จะติดลบน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แสดงว่า ก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่เงินติดลบเยอะมากนะครับตอนนี้ ส่วนของเงินกู้ก็ กู้ไป2ธนาคารนะครับ เป็น Silver Sunset Bank นะครับแล้วก็ Global Credit INC นะครับ โอ้โห <laughs> ต่อไปก็ พีระมิดเหรอพีระมิดนะฮะ Capital นะฮะโอ้ตาย นะครับ เช้าวันนี้ที่สดใสนะฮะ ช่วงเที่ยงนะครับเนี่ยประมาณช่วงเที่ยงนะครับ โอ้มีรถบรรทุกน้ำมันนะฮะเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ คนก็เดินทางไปทำงานกันนะครับ General Store เหรอ ร้านนี้โอ้เดินทางมา ดีนะฮะประหยัดน้ำมัน อันนี้อะไรเนี่ย เบอร์เกอร์เหรอ Big Bite นะฮะ โอ้ร้าน Big Bite ขายเบอร์เกอร์นะฮะ โอเคโซนนี้เป็นโซนร้านค้านะครับ โซนนี้ก็ร้านค้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ค่อยลบเนาะ โอเค บ้านริมนี้ก็ยังอยู่ดีนะฮะโอ้โห บ้านริมเขานะฮะฝนตกมาดินทรุดตกทะเลนะครับ ไม่มีความปลอดภัยซะเลยเนาะ โอเค ตรงนี้เป็นฟาร์ม มีพนักงาน 5 คนนะฮะ แต่ว่าต้องการ 11 ต้องการพนักงานเยอะเลยเนาะ โอเค โซนอุตสาหกรรมผมติ๊กไว้เยอะเลยนะครับ ให้เขามาสร้างกันเอง ไฟฟ้าไม่พออีกแล้วนะครับ เพราะว่า เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับ อุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็บ้านนะครับ หลายๆอย่างนะครับ เริ่มเข้ามา 464 โอเค ติดลบน้อยลงนะครับ เรื่อยๆ อะไรเนี่ย ฮาวาร์ดวัตสัน Way to go Mayor อ้าว คืออะไรเนี่ย เขาเป็นนายกเหรอ บ้านนี้ <laughs> ไม่รู้สิ ไม่รู้สิ ช่วงนี้ก็น่าจะ บ่ายๆนะครับ บ่ายๆแล้วนะฮะ โอ้ยมีคนแก่ด้วยนะครับ รุ่นซีเนียร์ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ going home resident นะครับ บ้านหลังนี้ มีซีเนียร์2คนนะครับ ก็น่าจะเป็นตานี่นะฮะ โอ้ มีความสุขอยู่เนาะ มีมอเตอร์ไซค์ด้วยฮะ <laughs> ชอบ โอเค อุตสาหกรรมหลายๆที่คนก็เต็มแล้วเนาะ บางที่ก็ไม่มีคน เราต้องการตัวนี้เหรอ ต้องการพวกส่วนสาธารณะนะครับ แต่ยังไม่มีนะ ขอโทษ ไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เงินยังไม่มี พื้นตรงนี้ชันเกินนะครับ ไม่สามารถสร้างถนนเรียบลงมาได้เนาะ แต่ว่า ส่วนของการปรับพื้นดินก็ยังไม่มาเลย เราต้องการคนเพิ่มนะครับ ขอรีก่อนแล้วกันนะครับ ต้องการคน ประมาณ 1,300 นะครับ โอเค ตรงนี้คนงานก็ มีครบแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้วสินะ ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะครับ เอาไปที่โซนการค้า แต่ว่าตรงนี้ก็ซื้อเพิ่มได้นะครับ ถ้าซื้อเพิ่มผมจะซื้อตรงนี้นะครับ 4,000 4,000 เอง โอเค อันนี้ตั้งค่าให้เป็น เป็นตัวนี้แหละ original เท่ดี อุ้ยรถ sport car ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหน อ๋อ บ้านอยู่นี่เหรอ อ๋อ Firehouse อ๋อ พนักงานดับเพลิงขับรถสปอร์ตมาทำงาน เอาเข้าไป เมืองนี้ก็รวยใช่ย่อยนะ medic ครับ ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลคลินิกเนาะ เขาเรียกว่าอะไร medical clinic นะครับ อันนี้ก็ police station สถานีตำรวจนั่นเองว่าเงินติดลบเยอะๆ เยอะเรื่อยๆเลยอะทำไมอะ เงินติดลบเยอะเรื่อยๆเลยทำไมเอ่ย ไฟฟ้าเยอะเกินหรอ หรือว่าน้ำ หรือว่าขยะ เงินติดลบเยอะมากตอนนี้ 1,200 อ๋อ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บวกลบบวกลบอยู่นี่แหละนะครับ ไม่คงที่สักทีเนาะ เราต้องการประชากรเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ได้แค่รอนะครับ ตอนนี้ มองจากมุมบนก็รู้สึกว่าเมืองเป็นระเบียบนะครับ โซนอุตสาหกรรมนะครับ การทางการเกษตร แทบจะทั้งหมดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าไม้นะครับ ตรงนี้เกษตร ตรงนี้ป่าไม้ ตรงนี้เป็นมูนฮิลนะฮะ มูนฮิล โอเค ต้องการที่อยู่เพิ่มนะครับ ที่อยู่ตรงนี้รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว โอเค เดี๋ยวที่อยู่ สร้างตรงนี้นะครับ ชึบ เสียงดัง ถนนตรงนี้จะเสียงดังนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้จะมีแท้งน้ำด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น conversation store ที่กำลังสร้าง โอเค เมืองนะครับ อันนี้ good นะฮะ export import นำเข้านะครับ อันนี้ส่งออกและนำเข้านะครับ น่าจะอย่างนั้นนะ โอ้ ตรงนี้ไม่มีน้ำ ลืมไปนะครับ โซนอุตสาหกรรมตรงนี้ ยังไม่มีน้ำเลยนะครับ ตรงนี้ ขอตัดออกแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เงินบวกก่อนเนาะ Tiny Town มาแล้วนะครับ ประชากร 300 คน Congratulations ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Tiny Town ต่อไปนะครับ มีเงินมีงบแล้วก็ รู้สึกว่า High School มาแล้วนะครับ เรา Pay bill ก่อนไหม Pay bill 20,000 นะฮะ 20,000 เงินจะเหลือเท่าไหร่ล่ะทีนี้ เพราะว่า payment left ไปก่อนแล้วนะครับ ใช่ไหม 5% เดี๋ยวก่อนนะ นี่ค่อยจ่ายนะครับ เดี๋ยวนี่ค่อยจ่าย <laughs> ขอผลัดไปก่อนนะครับ เจ้าหนี้ นะครับ ขอเจ้าหนี้ผลัดไปก่อนก็แล้วกัน ชึบ เดี๋ยวก่อน เราจะสร้างระบบประปาก่อน ระบบประปา ชึบ ชึบตรงนี้เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะสามารถสร้างอุตสาหกรรมได้อีกแล้วนะฮะ แล้วก็ถนนนะครับ ถนนหมู่บ้าน สร้างขึ้นมาอีก สร้างขึ้นมาอีก เงินเอาเงินไม่พอเหรอ อ้าว <gasps> เงินไม่พอแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนที่เงินจะไม่พอ วางระบบน้ำก่อน วางระบบน้ำประปาก่อน ก่อนที่เงินจะไม่พอ อ้าว 1,500 1,500 เกือบจะไม่พอนู่นนะ 1,400 1,500 พอดี อ่ะ โอเคมา ไปเลย run speed speed เลย ตอนเนี้ย มา เดี๋ยวก่อน โซนร้านค้าตรงนี้ขอเอาออกก่อนนะ ขอโทษนะพ่อค้าไม่ขายตรงนี้ ขอเอาโซนร้านค้าออกก่อนนะครับ ตรงนี้ โซนร้านค้ามาตั้งใหม่ตรงนี้นะ มีพื้นที่ให้เยอะๆเลยเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้โซนร้านค้าขอเอาออกนะครับ จะตั้งเป็นพวกหน่วยงานต่างๆนะครับ โอ้ ขอโทษด้วยนะ โอ้ ย้ายกลับบ้านกันใหญ่เลยอ่ะ ประชาชน พอใจไหมเนี่ย โอ้ ย้ายกลับบ้านกันใหญ่เลย โอ้ย มันไล่เราออกแล้ว บ้านอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไกลไหมเนี่ย เดินไปเนี่ย บ้านอยู่นี่นะฮะ แล้วเดินมา สุดยอดจริงๆ ขนส่งสาธารณะ ยังไม่มา ตอนนี้ต้องการคนนะครับตรงนี้ ฝนก็ตกจังเลย โซนการค้า โซนการค้าก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าจะมืดมนมากนะครับตอนนี้ <laughs> แต่กำลังจะเช้านะครับ กำลังจะเช้าเลย โอ้รถสปอร์ตเดี๋ยวก่อน คุณทำงานที่ไหนเนี่ย อัลเบิร์ตคุณทำงานที่ไหนเนี่ย ทำงานที่นี่เหรอ ปอส ทำงานฟาร์มขับรถสปอร์ตนะฮะ เราใส่เป็นผู้จัดการแน่ๆเลยนะฮะ ผู้จัดการ ที่อยู่อาศัยต้องการเพิ่มใช่ไหมเนี่ย ก็วางให้แล้วนะ โซนที่อยู่ก็มาสร้างกันโอ้ไฟฟ้าไฟฟ้า ไฟฟ้าครับไฟฟ้า ไฟฟ้าไม่พอเหรอหรือยังไง เอ้ยเดี๋ยว อ๋อตรงนี้มัน อ่อนกำลังนะไฟฟ้าอ่อนกำลัง แย่ละสิ ท่อน้ำเสียไม่พอ อ๋อไฟฟ้ากำลังไฟฟ้าไม่พอนะครับ กำลังไฟฟ้าไม่พอนั่นเอง กำลังไฟฟ้าไม่พอใช่ไหม ท่อน้ำเสียก็ไม่พอเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ท่อน้ำเสียมีอันเดียว แล้วยังไง แล้วมันนี่เหรอ หนึ่งนะรถไฟฟ้าก่อน รถไฟฟ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ท่อน้ำเสียเนี่ย ต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมเนี่ย โอ้ยังไม่ได้นะครับ ท่อน้ำเสียต้องซื้อเพิ่มนะครับ แต่ซื้อไม่ได้อ่ะ โอ้ อะไรกันเนี่ย ระบายไม่ทันนะฮะน้ำรอระบาย บ้านก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ รอระบายแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ฮัลโหล โอเคระบายเรื่อยๆแล้วนะครับ ระบายลงมาเรื่อยๆแล้ว ผมลืมดูท่อระบายน้ำเลย900 914 919 800โอเค ก็ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปปลดล็อกอยู่ที่ 1,300 คนเหรอ 1,300 ปลดล็อกแล้วต่อไปก็ 2,200 2,200 คนนะครับ อีกยาวไกลเลยนะฮะ จะกู้เงินได้ไหมเนี่ย ขอกู้เงินหน่อย เร็วจะไปซื้อระบบน้ำประปา <laughs> ระบบท่อน้ำเสียเนี่ย หรือว่ามันมีแค่ท่อเดียวตรงนี้อ่ะมันก็เลยไปไม่ได้ ต้องลากท่อมาอีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้แต่ว่าตรงนี้มลพิษค่อนข้างเยอะเลยนะฮะท่านผู้ชม โว้ แล้วก็ลามลามลามตอนนี้ก็มลพิษเต็ม ไม่นะ โอ้รู้อยู่รู้อยู่ โอ้โห โอ้ตายตายตาย ท่อน้ำเสีย น้ำรอระบายประชาชนไม่พอใจ โอ้โนหรือว่าต้องตัวนี้เหรอ ตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้หรือเปล่านะ ต้องปรับตัวนั้นหรือเปล่า อ๋อต้องปรับตัวนั้น โอเค ขอโทษนะครับ ขอโทษผิดเองต้องปรับระบบท่อส่งน้ำสินะ ขอโทษครับ ต้องปรับระบบท่อส่งน้ำนะครับ ต้องปรับระบบท่อส่งน้ำ งบอาจจะกินเยอะขึ้นไปหน่อยนะครับแต่ ท่อส่งน้ำมีท่อเดียวด้วยนะ ท่อน้ำเสียสิ ถังขยะ การเก็บขยะก็ไม่มีปัญหาโอเคตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้ว เงินติดลบอย่าเพิ่งให้ซื้อเลยอย่าเพิ่งมาแนะนำ235โอเคเงินเริ่มบวกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ ท่านผู้ชม ร้านค้าตั้งเองเลยนะสร้างโซนให้แล้วนะครับ นี่ไงร้านบิ๊กไบค์มาเปิดตรงนี้นะครับหลังจากที่ตรงนี้เขาทำการกวาดล้างเรียบร้อย <laughs> น่าสงสารนิดนึงแต่ว่ามันเป็นเนินอะนะ ไปสร้างตรงนี้เถอะ แล้วระบบเสียงตรงนี้ก็เสียงดัง ลดลงมานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวแท้งน้ำจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะ แท้งน้ำเนี่ย ไม่ก็ย้ายไปอยู่ในป่านะครับ โอเคไฟฟ้าไม่พอครับ รู้ โอเค โอเคตอนนี้บ่ายๆนะครับใน City Skyline เดี๋ยวสิไฟฟ้าไม่พอจริงด้วย เพราะว่าสิ่งปลูกสร้างก็เยอะขึ้นเนาะ เราก็ค่อยๆปรับไปเนาะ ถ้ามันเปิดออโต้ได้ก็น่าจะดีนะ ว้าว โรงงานร้างอ่ะทำไง ล้มละลายเหรอ โอ้ตายแล้ว เอาล้มละลายกันอ่ะ พนักงานน่าจะพอแล้วนะครับตรงนี้ เงินบวกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ สถานการณ์เมืองเริ่มดีแล้วนะครับ สถานการณ์บ้านเมืองเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ขาเข้าเมืองนะครับ รู้สึกว่าจะมีแต่ส่งออกนะครับ ส่งออกนะครับ ขโมยมีบ้างไหมเนี่ย ขโมยไม่ค่อยมีนะครับ โซนที่รวยที่สุดอ้าว วัด ทำไมมันมาแถบๆอยู่ตรงนี้อ่ะ ก็จะดูโซนสักหน่อยนะครับ โซนฟาร์มนะครับ อันนี้โซนป่าไม้ทำอุตสาหกรรมป่าไม้ก็ได้นะครับตรงนี้ ดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็ทำได้นะครับ โซนนี้ก็ป่าไม้ได้นิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นอุตสาหกรรมหนักก็ได้นะ โอเค โอเคโอเคโอเค งั้นเรามามองดูจากมุมนี้เรารีไปด้วยกันอ้าว โอ้เดี๋ยวก่อนท่อน้ำท่อน้ำ เพิ่มอีกสักนิดเนาะ เพิ่มอีกสักนิดนะครับ แล้วขอรีไปหน่อย ขอรีไปหน่อยโอ้โหตำรวจวิ่งว่อนเมืองเลยนะฮะ โอ้ตำรวจ1 2 3 คัน นับได้ด้วยนะเนี่ย ต้องการที่อยู่เพิ่มขึ้นนะครับ และไฟฟ้าก็ไม่เพียงพอนะครับ เพิ่มงบไฟฟ้าขึ้นไปสักหน่อยนะครับ แล้วรีอีกทีหนึ่ง มา โซนที่อยู่ต้องการอีกใช่ไหม ได้เลยสิ ขอมาก็จัดให้ โอเค สร้างตรงนี้แล้วกันนะ โซนที่อยู่ เริ่มสร้างขึ้นแล้วโอเค เฮ้ยบ้านหลังนี้ใหญ่ดีอะ The Middle Residence นะครับ บ้านหลังแรกของโซนใหม่ของซอยใหม่นั่นเอง สร้างแล้วครับ สวยงามนะครับชั้นเดียวเหรอเป็นบ้านอเมริกันสไตล์นะฮะ เขาต้องการคนงานตรงนั้นพอดีด้วยเนาะ ร้านค้าก็ต้องการเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าคนไม่มีงานทำอะไรประมาณนี้ หรือเปล่าร้านค้าก็มีโซนอยู่นี่ 100 กว่า 106 119 เงินติดลบนะครับ น่าจะดีขึ้นแล้ว ก็บวกลบอยู่อย่างนี้เลยนะฮะ ไม่ไปไหนเลยนะครับ เงินกู้ก็ เรายังไม่ได้เพลย์เลยนะฮะ ยังไม่ได้จ่ายบิลเลยนะครับ ตำรวจมา ตำรวจมา นั่นแหละโจรไปแล้ว เป้าหมายต่อไปของ เมืองนี้ก็คือ ประชากร 2,500 หรือว่า 3,000 อ่ะ 2,200 นะครับ อีกสักหน่อยนะครับ จะสามารถกู้ธนาคารโลกนะ <laughs> ธนาคารโลกนะฮะ ชอบมากธนาคารโลกเนี่ย อันนี้เต็มแล้ว 11% นะครับ บ้านเมืองก็สวยงามดีนะ ไฟถนนก็เป็นแบบฝั่งเดียวนะครับ เนี่ยบ้านเป็นแบบเนินๆแบบนี้นะครับ ชอบนะ เป็นโซนเป็นซอยนะครับ เวลาปั่นจักรยานขึ้นเขาแบบ ถ้าอยู่ในชีวิตจริงเนี่ย ปั่นจักรยานสนุกเลยนะ ทางตัวนี้ก็ต้องเชื่อมกันอีกอะ แต่ว่ามันไม่เรียบพอก็เลยแบบเชื่อมไม่ได้นะครับ ประมาณนั้น โอเคมาดูซอยหลักนะครับ ของอุตสาหกรรม เป็นอย่างไรกันบ้าง ขอรีหน่อย โอ้ย ตรงนี้เลี้ยงวัว โอ้ ขับรถสปอร์ตมาทำงานอีกแล้ว คนเลี้ยงวัวขับรถสปอร์ตนะฮะ จงจำไว้ ตรงนี้มีซอยตรงกลางก็ดีนะ แล้วมีซอยยูเทิร์น return กลับรถอะไรก็ว่ากันไป high school ยังไม่มีนะครับ เราต้องมีเงินเยอะกว่านี้อ่ะ เพื่อที่จะสร้างแบบ พวกปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้นะฮะ ส่วนที่อยู่เราก็ต้องการมากๆ เช่นกัน โซนที่อยู่ เดี๋ยวก่อนนะ ขอสร้าง อันนี้เป็นกาแลนปาร์คเหรอ เอาเป็นฟาร์ม เป็น เอาฟาร์มตัวนี้แหละนะ ขี้เกียจตั้งชื่อแล้ว โอ้โห ไฟฟ้าไม่เพียงพอ แป๊บหนึ่งนะครับ ทำไมไฟฟ้าไม่เพียงพออ่ะ โอ้ โอ้ มาทีก็ นัดกันมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ มาทีก็มาเยอะเลยนะครับ ทั้งไฟฟ้าทั้ง โอเค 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 มา ไฟฟ้าบวกขึ้นมานิดนึง ระบบน้ำ ที่จริง 1ปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำเสีย 1ปั๊มก็เพียงพอนะครับ แล้วก็ขยะนะครับ ขยะเริ่มไม่เพียงพอเพราะว่าคนเมืองก็เริ่มเยอะเนาะ เริ่มสายงานก็เริ่มวิ่งเยอะเช่นกันนะฮะ วิ่งไปหลายที่เนาะ โอเค อ้าว ท่อน้ำเสียปรับขึ้นมาอีกนิดนึง อ๋อ ระบายไม่ทันจริงอะดิ น่าจะหลังฝนตกหรือเปล่า ระบายไม่ทัน อู้ สวยงามนะ สวยงามจริงๆ สวยงามมากนะครับ เนี่ย ขอแคปภาพหน่อยได้ไหม F อะไรนะ F12 โอเค ได้แล้ว ขอบคุณครับ โอ้ยทำบอกคลิปนะฮะ ก่อนหน้านี้ถ่ายกับ OBS นะครับ ตอนนี้ใช้เป็น Action นะครับ ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ของแท้เลย เดี๋ยวไปอวด <laughs> โอเค มีความสุขกับการแคสเกมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ด้วยก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอให้ ไปอีกระดับหนึ่งก่อนนะครับ ผมถึงจะจบคลิปกันแล้วกัน ตอนนี้นะครับที่เมือง Jupiter Hill นะครับ การทำงาน โอ้โห ประชากรต้องการที่อยู่มากขึ้นนะฮะ แล้วไฟก็เริ่มไหม้แล้วนะฮะ โอ้ไม่ ไฟไหม้ รถดับเพลิงมา ข้ามซอยเลย นั่นแหละ จอดก่อนนะ โอ้โห ไฟไหม้อ่ะ มาสองคันเลยเหรอ โอ้ยชน โอ้ย โอ้ย ขับรถชนกันด้วยนะ โอ้ ขยะ ต้องการ คนเก็บขยะเพิ่มสินะ เพื่อเป็น 62% แล้วกัน ทำงานหนักขึ้นหน่อยนะ รถเก็บขยะยังไปไม่ถึงเลย โอเคไปถึงแล้ว โอ้ แต่ว่าโซนนู้นมลพิษเยอะนะครับ ตรงนี้ก็มลพิษเริ่มขยายขึ้นมาเรื่อยๆนะ โอ้ ผมต้องเลิกใช้ถ่านหินแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยปิดกันแล้วกันเนาะ ค่อยปิดโรงงานนะครับ โอ้ไฟฟ้าไม่เพียงพอ อ้าวมาแล้วเหรอปลดล็อกแล้วเหรอ ไหนอะยังไม่ปลดล็อกกันสิ ไฟฟ้าไม่เพียงพอ โอเค มา Boom Town congratulation เย้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ และผมก็เพิ่ม เดี๋ยวก่อนนะ ไฟฟ้าก็ไม่เพียงพออีกเหรอ เพิ่มแล้วนะไฟฟ้าเนี่ยโอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Jupiter Hill เมืองนี้ยังมีอนาคตอยู่การบริหารของผมก็ยังงงๆอยู่นะครับกับตัวเองนะครับขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ Cities Skylines Jupiter Hill episode ที่3 episode ที่2ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย